สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของวันที่ 26 ธันวาคม 2568 ครับผม และเช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 27 ธันวาคม 2568 แต่ก่อนอื่นใดนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ FC พี่น้องทุกท่าน โชคดี สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นวันพระนะพี่น้อง ก็สวัสดีในวันพระนะวันที่ 27 ธันวาคม 2568 ที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางของ หน่วยรวมนะครับ มี 7 หน่วยแล้วก็ 3 หน่วยนะครับ ใน 7 หน่วยนั้นนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ 7 หน่วย ประกอบไปด้วยฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP ฮานอยสามัคคี และฮานอยพัฒนาครับผมนะครับ ผมวางรูดไว้ 3 4 7 เรามาดูรูดกันก่อนนะครับ 3 เข้าไปที่ 37 กาชาดบน 36 ปกติบนนะครับ 3 มา 2 ครั้งครับ 4 ครับ 4 มาที่ 94 ปกติล่าง 48 VP ล่าง 4 มา 2 ครั้งครับ 7 ครับ 7 มาที่ 37 กาชาดบน 75 พิเศษล่าง 77 สามัคคีบน 72 พัฒนาบนครับ 7 มา 1 2 3 4 5 นะครับ มา 5 ครั้งนะครับ ผมเน้นไปที่ 3 กับ 7 นะครับผมก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังในแต่ละวันเนาะ มาดูกันครับ2บวก2เป็น 4 4บวก5เป็น9นะครับผม เข้าไปทั้งหมดนะครับผม 9 ครั้งนะครับในสายรูด นะครับ ตัวรูดนี้นะครับผมก็เดินทางมาทั้งหมด 1,112 วันนะครับผมนะครับ ซึ่ง3ตัวรูดนี้ไม่ปรากฏว่าหลุดพร้อมกันแม้แต่วันเดียวก็คือ 1,112 วันแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อตัวรูดเข้าไป 9 ครั้ง 12 คู่เจาะเป็นอย่างไรบ้างครับผม ใน 12 คู่เจาะนี้เข้าไปที่ 36 ปกติ บน 37 กาชาดบน 57 พิเศษล่างนะครับ เข้าไป 3 คู่เจาะนะครับ เข้าคู่เจาะคู่เน้น 2 คู่ นะครับผมเข้าคู่เจาะ 3 คู่เจาะ ครับ ก็ดีใจพี่น้องด้วยครับผมใน 7 หน่อยเข้าตัวรูด 9 ครั้งเข้าตัวเจาะ 3 คู่นะครับผม ส่วนสถิติของ 12 คู่เจาะนี้นะครับผม นะครับตลอด 1 ปีนะครับผมจะครบปีแล้วครับวันนี้ก็อีกแค่ นะครับผม4 วันนะครับผมหลุดแค่ 3 วันนะครับผมนี่คือสถิติของคู่เจาะตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นสถิติที่ดีเยี่ยมเป็นสูตรระยะยาวๆนะครับผมนะครับ ก็ดีใจกับพี่น้องจริงๆครับผม ทีนี้เรามาดูส่วนของ3หน่อย 3หน่อยนี้ประกอบไปด้วยฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย VP นะครับ เมื่อวานผมวางไว้ลักษณะ3หน่อยคู่เจาะดังนี้ ส่วนตรงนี้เป็นชุดวินนะครับผมวิน พิ ปกวีนะครับผมพิปกวีนะครับผม3อันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นพิปกวีเหมือนกันนะครับผมนะครับ แต่เน้นไปที่นะครับผม เน้นไปที่ ปกตินะครับเน้นไปที่ปกติ เป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับ มาดูชุดวินก่อนนะครับชุดวินนะครับผม เข้าไปที่81นะครับ81พินะครับผม81พินะครับตรงนี้ นะครับ ชุดวินชุดที่1นะครับผมส1นะครับส2นะครับส2นี้นะครับผมเข้าไปที่36นะครับ36ปกติ บนนะครับผม นะครับผม เข้าไปที่48นะครับ VP ล่างครับ นะครับเข้า3คู่เลยนะครับผม ครับ ก็นำไปนะครับผมเพิ่งลงให้ลงครั้งแรกนะครับผม ส่วนตัวเด่นผมให้เด่นไปที่3ก็มาที่ปกติในสูตรเด่นปกตินะครับผมนะครับ มา3ส่วน2 3หน่อยนะครับผมนะครับตรงนี้เป็นสูตรเดิมนะครับผมทำลงไว้ให้65วันนะครับ65วันตัวรูดหลุด1วันคู่เจาะหลุด8วันนะครับเมื่อวานเข้าไปที่36ตรงนี้ครับผม36นะครับ ปกติ นะครับบนนะครับ ก็ดีใจ FC พี่น้องด้วยครับผมนะครับ มาดูครับวันนี้แนวทางของวันที่ 27 นะครับ แนวทางของวันที่ 27 เป็นอย่างไร นะครับ วันนี้นะครับผมอาจจะมีไลฟ์นะครับอาจจะไลฟ์ให้ชมเพราะว่าแนวทางลาวพัฒนานั้นเข้าไปแล้วทั้งหมดนะครับ4งวดซ้อนนะครับผม แล้วก็นะครับฮานอยเราก็เข้าดีทุกวันนะครับ ส่วนที่ผมไม่ได้ไลฟ์เนื่องจากว่าอาการเจ็บตาของผมนะครับเป็นอุปสรรคนะครับผมก็เลยไม่ได้ไลฟ์มา ครับ4วัน5วันแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ นะครับอาจจะไลฟ์อาจไม่ใช่ครับวันนี้อาจไม่ใช่อาจวันนี้จะไลฟ์นะครับผม ช่วงบ่ายโมงนะครับช่วงบ่ายโมง ก็ฝากนะครับผม กดติดตามนะครับผม เข้าไปรับชมด้วยนะครับผมในไลฟ์สดนะครับ วันนี้วันที่27นะครับธันวาคม68 7หน่อยนี้ก็ประกอบไปด้วยฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP นะครับผม ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนานะครับผมนะครับ แค่เขียนครั้งแรกก็ผิดแล้วนะครับผม เป็นรูด5นะครับ อย่างที่เรียนแจ้งครับสายตาผมนะครับผม5นะครับผม ขออภัยครับ6 8นะครับ ก็เดินทางมา113วันแล้วนะครับผม มาดูคู่เจาะครับ2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 4 6 4 8 5 6 6 8 5 8ครับผม6 8 7 8ครับผม ตรงนี้ก็นะครับ เจาะหลุดไปนะครับ3วันนะครับผม มาดูผมเน้นให้ครับผมนะครับเน้นให้7หน่อยวันนี้เน้นลูดไปที่นะครับ ลูดไปที่6กับ8 เน้นไปที่28 26แล้วก็68ครับนะครับเน้นแค่นี้นะครับ ไปดูส่วนของ3หน่อยครับ ผมดูบินก่อนนะ ไม่สิทำเหมือนเดิมนะ หน่อยวันนี้วางรูดไว้นะครับวางรูดไว้ที่012ครับ ก็เดินทางมาทั้งหมด66วันแล้วนะครับ66วัน นะครับ63 64 65 03 04 05 13 14 15แล้วก็82นี่คือส่วนของ3หน่อยนะครับ มาดูสูตรวินครับ วินนะครับ พิ ปก วีนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1 6 0 1 3 4 5นะครับ เด่นไปที่0กับ1ครับนี่คือสูตรที่1นะครับ สูตร2ครับ พิปกวีนะครับผม ทำยังไงดี นะครับพิปกวีนะครับทั้ง2อันเลยนะครับ สูตร1กับสูตร2นะ 0 1 2 3 4 5นะครับ เด่นไปที่นะครับผม 2 กับ 1 กับ 2 นะครับ 1 กับ 2 นะครับ ครับ นี่ครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม สำหรับแนวทางมัดรวมฮานอยของวันที่ 27 ธันวาคม 2568 ก็มีเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ก็ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ